อันไหนมาก่อนหลังคะ
กรดไหลย้อนมาก่อนค่ะ
กรดไหลย้อนมาสักเมื่อไหร่คะ
อุ้ยหลายปีเลยค่ะแต่ว่าซีสที่หน้าอกเนี่ยเป็นมาเกือบ10
หลายปี อืม
ปี
อ่ะถ้างั้นซิสมาก่อนหรือเปล่าฮะ
เออมันน่าจะมา มันน่าจะมาพร้อมๆกันหรือเปล่าคะเอ้ยแต่ซีสที่หน้าอกเนี่ยนานมากนะสิบกว่าปีนี่น่าจะมาก่อนกรดไหลย้อน
มันเกิดจากอะไรรู้สึกอะไรอยู่ดีๆถึงรู้ว่าตัวเองเป็นซีส
เออคลำดูค่ะ
อือฮึ
จับดูเราก็รู้ละเพราะว่ามันเม็ดใหญ่อยู่
อืม อือฮึ
แล้วก็เคยไปเช็ค กับคุณหมอ
ก็คือตรวจสุขภาพกับคุณหมอ
ใช่ค่ะอันนี้คือไปเช็คเลย ก็ไปตรวจเลย
อืม
คุณหมอก็นัดเลยค่ะ เมื่อ7 ปีที่แล้ว คุณหมอก็นัดเลยบอกว่าเนี่ยมาออกได้เลย
ครับ
แล้วก็ถามเขาว่ามันอันตรายไหม
มาเอาออกได้เลยคือผ่าออก
อือหือ ใช่ตามคือความคิดของคุณหมออะค่ะ เขาก็บอกว่าไปออกได้เลย จนเมื่อปีเนี้ยคือปีเนี้ยตัวพอดีตัวเองตั้งใจจะไปต่างประเทศก็เลยบอกว่าจะไปเอาออกจะไปเอาออกละเพราะว่ามันเริ่มใหญ่ขึ้นละ
ครับ จะไปผ่าออก อ่า
ใช่ค่ะเวลามันคลำเวลามันจับดูแล้วมันเหมือนเพิ่มขึ้นนะคะคุณหมอแล้วมันเหมือนกับว่าเพิ่มขึ้นแล้วมันใหญ่ขึ้นอ่ะ มันจะอยู่ตรงอันเนี้ยพูดได้นะคะตรงหัวนมพอดีเลยค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
มันก็จะ ฝั่งเนี้ยข้างหนึ่งฝั่งเนี้ยมันสองข้างเอ้ยฝั่งเนี้ยมันจะ2 เม็ดแล้วมันอยู่ตรงริมตรงตรง
ตรงฐาน
ตรงเนี้ยตรงขอบ
อ๋อใต้ราวนมอืมอืม
อะฮะ ใช่ค่ะเวลาเรายกแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกเจ็บแล้วมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยปีเนี้ยฉันจะเอาไปเอาออกละเผอิญสิ้นปีเนี้ยไอ้ต้นปีค่ะเขาก็จะมีตรวจสุขภาพประจำปีของบริษัท
เออ ครับ
เราก็อ่ะฉันจะไปละฉันก็ขอเช็คหมดเลยก็ติ๊ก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 โดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมมะเร็ง
อืมอืมอืม ตรวจหมดเลย
ตรวจหมดเลยค่ะเพราะว่าตัวเอง คือกรดไหลย้อนอ่ะมันมีอยู่ละเราก็กลัวเรื่องมะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่ะติ๊ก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 พอผลสุขภาพกลับออกมา
อ่า
ปรากฏว่าเขาบอกว่ามีความเสี่ยงกับมะเร็ง ที่รังไข่เราก็เฮ้ย จริงเหรอตกใจว่ามันพอรู้
อ๋อจากซีสที่หน้าอก
ใช่ค่ะ
ทราบแล้วยังมีเสี่ยงที่
ที่รังไข่
มะเร็งที่รังไข่อีก
ใช่ค่ะเอาเลยเราก็เลยไปที่โรงพยาบาลประกันสังคมเลยเพราะเรามีใบนี้อยู่แล้วเขาก็จับอัลตราซาวด์เลยก็
อ่า
โอ้ยเขาบอกนั่งร้องไห้หน้าห้องอัลตราซาวด์
ทำไมอะฮะ
คือกลัวไงคะคุณต้นกลัวมากคือความ
ยังไม่ทันทราบผลเลยนะฮะ
ยังไม่ทราบผลแต่คือคุณหมอที่เราตรวจสุขภาพอะค่ะเขาก็บอกนี่นะคือเลือดเรามันก็มีค่าความเสี่ยงอยู่นะด้วยความที่ปีที่แล้ว
แต่กลัวไปก่อนแล้ว อืม
เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวมันลดลงจากค่าปกติ
อืม
เราก็คือตัวเราก็สังเกตตัวเองนะคะก็ ก็ดูว่าเฮ้ยทำไมมันลดลงแล้วเราก็รู้สึกเพลียๆหน่อยนึงอะค่ะแล้วทีเนี้ยพอมาปีเนี้ยมันก็ลดลงมาอีก3,000เราก็เฮ้ยมันลดลงนะแล้วพอเขาบอกว่ามันมีความเสี่ยงโอ้โหกลัวมาก
อืม อันนี้คุณหมอเป็นคนบอกเหรอฮะ
คุณหมอ
เรื่องของ
อ่า
เม็ดเลือดขาวอะไรเนี่ยฮะ
อ่าใช่ค่ะคุณแต่คืออันเนี้ยเขาเล็งที่มาที่รังไข่ อันนั้นคือเขาดูจากค่าผลเลือดเขายังไม่ได้อัลตราซาวด์ดูแล้วทีเนี้ยเราก็ไปที่โรงพยาบาลให้เขาก็อัลตราซาวด์เขาก็จับอัลตราซาวด์เลยพออัลตราซาวด์ปุ๊บเขาก็บอกจิ๊บจิ๊บ
อ๋อ เออ อือฮึ
คุณหมอเขาก็บอกว่าจิ๊บจิ๊บค่าเลือดแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บ
จิบจิบก็คือเออไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเราจะไม่อยากผ่าเราไม่อยากอะไรอย่างนี้ด้วยความที่พอไปถามพี่ที่พี่เปิ้ลออกชื่อได้ใช่ไหมคะ
อืม
พอดีรู้จักกับน้องสาวพี่เปิ้ลก็เลยโทรไปหาพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเนี่ยมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ
เราก็แบบเครียดมากเราไม่อยากผ่าพี่เปิ้ลเอาไงดีพี่เปิ้ลก็บอกว่าอยู่ลองทานนะ
สีเขียวทานยังไงฮะ
ค่ะ วันละ6 เม็ด3 เวลา
วันละ 6 เม็ด3
ครั้งละส
เวลาเลยอันนี้เริ่มทานตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ค่ะ เริ่มทานตั้งแต่มกราค่ะรู้ผลก็ทานเลย
มกราปี
ปีนี้ค่ะปีนี้
นี้ ปีนี้
ค่ะ
ก็แสดงว่า3 เดือนก็คือเมื่อเมษา
ใช่
จะต้องไปตรวจ
ใช่ค่ะ
อ้าวเนี่ยผมย้อนไป ย้อนไปตรงที่เริ่มทาน
ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไร
อันแรกเลยค่ะ
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนเลยกรดไหลย้อนนี่คือตื่นมาปุ๊บคือเวลาตัวเองตื่นขึ้นมา
อันนี้รู้อยู่แล้วว่าเป็น
ใช่เป็นอยู่แล้วอุ้ยเป็นถึงขั้นอ้วกอ้วกแบบเป็นเดือนเลยค่ะอ้วกอ้วกทานอะไรไม่ได้เลยตอนเย็น
อืมอืม อืม
ตื่นขึ้นมาเนี้ยเราท้องไม่อืด แล้วเวลาทานข้าว
อืม เดี๋ยวตื่นมาท้องไม่อืด
ใช่ใช่ปกติจะท้องอืด
อ๋อกรดไหลย้อนนี่ตื่นมาเช้านี่ท้องอืดเลยเหรอฮะ
นะคะแต่ของหนูอืดอืด
เออยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะฮะ
อืดค่ะตื่นเช้ามาจะแบบว่า
อ๋อ อึดอัด
อืดอืดต้อง <laughs> ใช่ใช่ค่ะต้องแบบนั้นนะคะต้องต้องระบายออก
เอออึดอัดด้วยแหละแล้วพอเวลามันอืดอ่า อ๋อต้องมีผายออกไปบ้าง
<laughs> ประมาณนั้นค่ะอันเนี้ยคือแรกๆคือแค่วันแรกๆเราก็รู้สึกละ
อ่า อืม
แล้วเป็นคนโรคจิตค่ะจะคือแบบว่าจับดูที่หน้าอกตัวเองตลอดเวลาว่าเฮ้ยฉันทานแล้วฉันต้องได้ผลนะฉันต้อง
วัน
แล้วมัน
วันเดียวเนี่ยนะ
ไม่ค่ะคือแบบว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็เริ่มแล้วเราต้องวัดของเรามาเรื่อยๆค่ะ
วันแรก
จ้ะ
เราก็วัดของเรามาเรื่อยๆจนแบบเฮ้ยอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองเฮ้ยเวอร์ไปหรือเปล่าความรู้สึก
ๆอาจารย์ก็พูดไม่ได้เราไม่มีอย่างเขา
ผม
ความรู้สึกค่ะมันแบบว่าเฮ้ยเวอร์ไปหรือเปล่าโทรไปหาพี่เปิ้ลมันเล็กลงมันเล็กลงมันเล็กลงจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอตัวรังไข่เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เนาะจนกว่าที่
จะไปตรวจ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็สังเกตจากตัวประจำเดือนเรา ว่ามาตรงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันก็ตรง
คือกว่าจะรู้เรื่องของประจำเดือนก็คือต้องใช้เวลา 20 กว่าวันนะอ่านนะ
28วันเลย ต้องใช้เวลา อ่าใช่ใช่ค่ะเดือนแรกเราก็รู้แล้วนะคะ
20 กว่าวันถึงจะรู้ พอเดือนแรกปุ๊บเป้งเลย
ว่า เป้งเลย
แล้วเดือนที่สอง
ก็เป้งค่ะทุกวันนี้เป้งแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
เป้งแล้วค่ะตามคุณต้น
หนึ่งสองสาม
คุณต้นก็อยากจะเป้งบ้าง
ใช่
ก็เป้งค่ะเป้งเลย
คือพอหลังจากบิมแล้วผมก็ตรงเวลาฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็3 เดือนแรก
ค่ะ
มาตามนัด
ตามนัดเลยค่ะ
อ่า
ไม่ผิดคือเช็คมาก
แล้วไปตรวจอ่ะอย่างนี้3 เดือนแรกที่เห็นก็คือกรดไหลย้อนดีขึ้น
ค่ะ โอ้ยหายหายเลย
อาการหายเลย
ค่ะ
ไม่
ไม่ทานไม่อึดอัดแล้วก็ทานข้าวไม่เลยแบบอึกอักอึกอัก
อึดอัด อ่ะรู้สึกทรวงอก เข้ารูปปกติ
ช่วงอกเหรอคะ
เออ
เม็ดสิคะเม็ด
อ่ะไอซีสเนี่ยที่มีนะฮะ
<laughs> เม็ดค่ะ
อ่า
ค่ะมันจับแล้วมันเล็กลงแล้วมันเลื่อนลงมาด้วยมันเลื่อนแบบให้ไปอยู่ใน
เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอ่ะเสร็จแล้วประจำเดือน3
ใช่ ค่ะ
เดือน
เป๊ะ
มา3 รอบ
เป๊ะเลยค่ะค่ะ
เป๊ะ ไปตรวจเลือด
ไปตรวจ
เดือนที่ 3เป็นยังไงฮะ
รังไข่ หายเลยคุณหมอบอกว่าไม่มีแล้ว ที่รังไข่
อ
ไม่มีแล้ว
ืม จากเดิมเนี่ยสันนิษฐานว่าจะมี หรือว่ามี
ชายสองเซนจากเดิมเนี่ย
อ๋อจากเดิมคือมีอยู่2 เซนแต่พอ 3 เดือนผ่านไปไปตรวจอีกที
ใช่ค่ะพอ ค่ะ
ไม่ผิด
คุณหมอว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ค่ะ
ผมถามอาจารย์นภัยก่อนครับมีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนครับอยู่ดีๆมีซิสขนาด2 เซน ในรังไข่แล้ว3 เดือนผ่านไปโดยการบิม หรือเอาว่าถ้าไม่บิมก่อนเลยฮะถ้าไม่เคยบิมเลย
กำลังจะถามอาจารย์พิเชษฐ์อยากตอบไหม
อาจารย์ต้องตอบอยู่แล้วฮะ
บัง เอิญผมไม่ค่อยมีประสบการณ์อาจารย์ว่าก็เลย
ก็คือมันอาจจะเป็นซีสแบบไขมันหลวมๆอะนะฮะซึ่งอันเนี้ยเวลามันจะกระจายได้ง่ายค่ะ
อืม ครับในคนธรรมดาทั่วไป
ค่ะเพราะว่าหน้าอกเรานี่มันที่มันนิ่มเนี่ยเพราะมันเป็นไขมัน
ครับ
แล้วก็ไขมันมันอาจจะไปกระจุกเป็นก้อนอยู่
อืม
นะฮะ
แต่ถ้าเกิดหน้าอกแข็งๆก็แสดงว่าเป็นซิลิโคน
ไม่รู้นะไม่เคยจับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นอาจารย์พิเชษครับ กรณีของคุณยูนิตเนี่ย
ครับ
ดีขึ้นทั้ง3อาการเลย
ครับ
ดูแนวโน้มน่าจะเกิดจากอะไรครับ
อาการ กรดไหลย้อนนี่อาการเด็กๆเด็กๆเพราะฉะนั้นจัดการได้สบาย
ครับ อือฮึ
แล้วก็โดยสถิติของเรา วันละ2 เม็ด2 เวลา เช้า2เย็น2เนี่ย ภายใน3 อาทิตย์
อืม
กรดไหลย้อนทุกราย ไม่ดีขึ้นอย่างมากก็หายไปเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า อาการอักเสบบริเวณตามทางเดินอาหารเนี่ยมันหายไป นะฮะก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว T helper 2 TH2 เนี่ยมันลดลง
ครับ อืม
ลดลงก็เกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของ T helper 1 TH1
ครับ
และ T regulator นะซึ่งเกิดขึ้นจากการกินแคปซูล4แคปซูลต่อวันทั้งเพิ่มขึ้นทั้งคู่มันก็จะไปกด TH2 ให้มันลดลง
อืม
เป็นวิธีการของภูมิคุ้มกันวิทยานะครับแล้วก็เป็นวิธีการควบคุม ที่ ปลอดภัยแล้วก็ละเอียดอ่อนมากที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็สบายๆมากที่สุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาการอักเสบหายไปกรดไหลย้อนก็เลยดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกันที่มีการเพิ่มขึ้นของ
อืม
TH1 T regulator เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ TH17 ด้วย
ครับ
TH1 และ TH17 ทั้งคู่เนี่ย มันก็จะไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย นะก้อนอะไรทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นของธรรมชาติมันเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม
ภูมิคุ้มกันที่เราสร้างขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของ TH1 และ TH17
ครับ
ที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมนั้นต่อมานะครับแต่ระยะเวลาก็ยาวนาน หรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับชนิด
อืม
ของ สิ่งแปลกปลอมนั้นนะครับอย่างกรณีมะเร็งก็ยากหน่อย
ครับ
ถ้าเป็นซีสที่เป็นซิสจริงๆ
ครับ
ก็รองลงมา ส่วนถ้าเป็นก้อนไขมันนี่จะเร็วมาก
อืม
ช็อกโกแลตซิสก็เร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็มี
อืมฮึ
Operation bim ของเราก็ได้ช่วย ผู้หญิงไทยนะฮะซึ่ง1 ใน 3เนี่ย
ครับ
1 ใน 3ของคนไทยหญิงไทยตอนนี้เนื่องจากว่าเราไปตรวจภายในตรวจร่างกายบ่อยขึ้นจะพบอาการเหล่านี้ แล้วก็เรามักจะห่วงว่ามันจะโตขึ้นจะกลายเป็นมะเร็ง
อ๋อ
นะแล้วก็จะต้องรอวันจะไปผ่าตัด
ครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงครับพวกอาการพวกนี้เป็น อาการจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันไม่สมดุล
อืม
ก็สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลสร้างให้มันสามารถต่อต้านสิ่งแปลกปลอมเราก็จัดการกับพวกนี้ง่ายๆ
ครับ
ไม่ต้องไปห่วงนะครับ
อืมฮึ
บางคนอาจจะหายไปช้าบางคนก็หายเร็วแต่ช้านี่ก็ต้องพิจารณาว่าทำไมถึงช้าเมื่อกี้นี้ผมมี คำถามคนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเอ๊ะ4 เดือน 5 เดือนทำไม
ยังไม่ดีขึ้น
ยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องไปดูต่อว่าเพราะอะไรจริงๆแล้ว4 เดือน 5 เดือนนี่สถิติของเรามันมักชอบเป็นช็อกโกแลตซิสนะ
ครับ
มันลดลงจาก6 เม็ด 9 เม็ดนี่อย่างรวดเร็วนะครับ
อืมก็สบายใจได้นะฮะ
สบายใจได้ค่ะ
มีการทดสอบกินถึง14แคปซูลต่อวันเป็นเวลาหลายเดือนไม่มีปัญหาใดๆแล้วเรามีการทดสอบว่า
ครับ อืม อืม
กินในปริมาณหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้ รูป สันฐานของเม็ดเลือดแตกต่างออกไปไหมซึ่งเป็นอาการหนึ่งเหมือนกันที่จะวัดผลข้างเคียงจากการกินไม่มีอะไรเลย
ครับ
ไม่มีอะไรเลย
เอาล่ะ
ปลอดภัย 100% ครับคุณหมอจะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณอยู่นิดครับ
ลดให้อยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ